บาบานเนาะ ตนที่หนึ่งชื่อทศกัณฐ์สีเขียวอยู่เมือง ลงกา ตัวที่สองชื่อหัตถเดชะก็ตัวสีเขียวเหมือนกันแต่เป็นเขียวอ่อนกว่านะ ครองอยู่เมือง ปางดานนะครับตัวที่สามชื่อ ไมยราบตัวสีม่วงนะครับอยู่เมือง บาบานนะครับตัวที่สี่ชื่อ วิรุณจำบัง ลุงต้องอ่านโน้ตหน่อยเนื่องจากว่า สมองเริ่ม error แล้วตอนนี้เนื่องจากไปกินปูมา6ตัวโดนเวรกรรมเนี่ย วิรุณจำบังเนี่ยครับตัวสีเขียวแต่เขียวนี่ไม่ใช่เขียวธรรมดานะเป็นเขียวไข่กานะครับรู้จักไข่กาไหม จริงๆมันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะสีเขียวเข้มนะครับที่เราเรียกว่าเขียวขี้ม้าคือเอาสีเขียวผสมกับสีดำไปนิดนึงนะครับเพราะนั้น จะเป็นสีที่เครื่องแบบทหารบกเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันจะมีวิธีการคิดออกแบบเสื้อผ้าเหมือนกันทั่วโลกอีกนะครับปรากฏว่า วิรุณจำบังเนี่ยอยู่เมืองจารึกนะครับตนที่5ชื่อสุริยภาพมีร่างกายเป็นสีแดงนะครับ ตนที่6ชื่ออินทรชิตตัวร่างกายสีเขียวนะครับส่วนที่7ชื่อ มังกรกันก็สีเขียวอ่อนสีเขียว เขาเรียกอะไรเอาสี sap green เนาะ sap green เนี่ยผสมขาวนิดนึง ก็กลายเป็นสีเขียวอ่อนๆไม่ใช่เขียวผสมเหลืองจังนะไม่ใช่นะครับ ตัวที่8ชื่อวิรุณหกนะครับมีร่างกายสีน้ำเงินเข้ม โบราณเราไม่เรียกสีน้ำเงินว่าน้ำเงินเข้ม เราเรียกว่าสี ขาบ ก็คือการเอาสีน้ำเงินผสมกับสีดำเห็นไหมเขียวผสมกับดำแดงผสมกับดำนิดนึงนะครับก็กลายเป็นแดงแดงชาติ สมัยก่อนเราเรียกว่าชาติเนาะชอช้างสระอาดอเด็ก เราอ่านว่าชาติ เพราะนั้นสภากาชาติไม่ใช่ชาติชาติไทยเนาะเป็นกากบาทแล้วก็เป็นสีแดงสีแดงชาตินะครับเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจุบันธงชาติไทย ทำสีถูกต้องแล้วในช่วงรัชกาลที่10ท่านทรง ทนุบำรุงดูแลทุกเรื่องทางด้านงานศิลปะแล้วก็ดูแลบ้านเมืองให้ ถูกต้องเนาะเพราะนั้นสีธงชาติไทยเนี่ยจะเป็นสีแดงขาวน้ำเงินซึ่งฮิตกันทั่วโลกเลยสมัยก่อนก็จะมีสีประมาณเนี้ยอเมริกาไม่ว่าจะเป็น อะไรอะฝรั่งเศสหรืออะไรก็ตามในอังกฤษคล้ายๆกันหมดใช้สีโทนนี้เหมือนกันหมดแต่ปรากฏว่าความหมายของสีในประเทศไทยจะมีเกี่ยวข้องกับ พระมหากษัตริย์เข้ามาด้วยเพราะนั้น ธงชาติไทยจึงมีความสำคัญนะครับโดยเฉพาะธงเคยเห็นไหมเวลาทหารเขาเดินขบวนเขาจะมีธงอันนึงนะครับ เรียกว่าธงอะไรนะ ใครรู้มั่งลองตอบเข้ามาในกล่องนะครับปรากฏว่าธงชาตินี้ครับที่ทหารถือนะครับเป็นธงประจำกองหน่วยต่างๆนะครับเวลาคนข้ามสะพานเขาจะไม่ให้ข้ามนะเนื่องจากว่าปลายของธงครับมันเป็น พระอบเล็กๆเปิดมาจะมีเส้นพระเจ้าของพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงบรรจุไว้เพราะนั้น เขาจึงไม่ให้ธง ล้มลงพื้น เป็นการอารักขาถวายชีวิตนะครับเพราะนั้นความหมายของธงเนี่ยมันลึกซึ้งมากนะครับโดยเฉพาะพระแก้วมรกตเดี๋ยวลุงจะเล่าตำนานว่าจริงๆแล้วมายังไงนะตอนนี้เล่าเรื่องยักษ์ไปก่อนถึง อินทรชิตแล้วนะมีร่างกายสีเขียวแล้วก็ตัวที่7ชื่อมังกรกันสีเขียวอ่อนนะครับตัวที่8ชื่อวิรุฬหกสีน้ำเงินเข้มหรือเราเรียกว่าสีขาวเพราะนั้น ทหารเรือจะใช้สีน้ำเงินเข้ม เป็นพื้นธงของทหารเรือนะครับ นะ แม้กระทั่งชุดก็จะใช้สีน้ำเงินเข้ม นะครับตนที่9ชื่อว่า ทศ คีริตนะครับตัวนี้เป็นประหลาดมากเลยตัวนี้เป็นกายสีน้ำตาลซึ่งไม่ค่อยมียักษ์ที่มีกายสีน้ำตาลนะครับ ตนที่10ชื่อว่า ทศคีรี วันนะครับตัวสีเขียวแก่กว่าสีเขียวของทศกัณฐ์อีกเพราะนั้นจะเติมสีดำเข้าไปนะครับ อีกตนหนึ่งชื่อว่าจักรวรรดินะครับมีร่างกายสีขาวตัวนี้เด่นมากเลยเนื่องจากว่าขาวผ่องเลยเพราะนั้นจะมียักษ์ตัวเดียว ไปสังเกตดูตัวนี้เท่มากร่างกายสีขาวนะครับตนที่12ชื่อว่า อัศวกรม มารานะครับสีม่วงเข้มสีม่วงเข้มก็คือสีม่วงนะครับแต่ไม่ได้เติมน้ำเงินไปเยอะนะเขาจะเติมสีดำไปนิดนึง โบราณเนาะให้เป็นสีม่วงคราวนี้สีม่วงเนี่ยเดิมทีเดียวเป็นสีของ ชนชั้นสูงนะครับในยุโรปนิยมใช้แล้วก็มีการเผยแพร่ต่อๆมาเนื่องจากว่าสมัยก่อนน่าจะเป็นวิธีการผสมสีมั้งลุงไม่แน่ใจเนาะ มันผสมยากสีม่วงเนี่ย ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นของชนชั้นสูงอย่างเดียวนะครับเพราะนั้นมันเป็นวิธีคิดนะครับคราวนี้ ใครเคยไปเที่ยววัดพระแก้วได้ประกาศองค์พระแก้วมรกตมั่ง จริงๆท่านมีพระนามว่าชื่อว่าอะไรเนาะ ใครตอบมาลุงมีรางวัล นะครับปรากฏว่าหลายคนไม่ค่อยได้ สังเกตเนื่องจากว่าหลังองค์แท่น พระแก้วมรกตเนี่ยจะมีเส้นเชือกนะครับใหญ่ประมาณเกือบข้อมือนะครับยาวลงมาจากเพดานเนาะยาวลงมาเดี๋ยวลุงจะเล่าว่าทำไมต้องมีเส้นเชือกอันนี้แล้วสุดยอดแห่งความสำคัญมากเลย เกิดเหตุการณ์ เรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงจะมาเล่าตอนนี้ลุงเล่าเรื่อง หินตัวนี้ก่อนเป็นหินชื่อว่าอะไรนะ เนไฟรนะครับหรือเป็นหยกอ่อนจริงๆในอินเดียนะครับเขาเรียกหินอันนี้ว่าหิน มณีโชติเนื่องจากว่าเป็นมณีที่มีความโชติช่วงมีเรื่องอภินิหารอยู่มากมายนะครับเพราะนั้น หินก้อนนี้มันอยู่บนสวงสวรรค์นะครับมันมีอันนี้เรื่องเกี่ยวกับตำนานแล้วเนาะจะมีเหล่ากุมพันธ์กุมพันธ์ก็คือพวกยักษ์นี่แหละมีหน้าที่ดูแลก้อนหินอันนี้ เพราะนั้นโป๊ะแตกยัง ยักษ์จึงไม่เฝ้าทางด้านหน้าประตูทุกตนจะต้องหันหน้าเข้าหา องค์พระแก้วมรกตเพื่อดูแลองค์พระแก้วมรกตเขาเรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดนะเนาะเพราะนั้นทุกองค์ทุกยักษ์ทุกตนเนี่ยจะหันหน้าเข้า ดูแล ชื่อว่าหินอะไรเนาะมณีโชตินะครับ เนื่องจากว่าหินมณีโชติเนี่ยมีก้อนเดียวในโลกเพราะนั้นยักษ์จะมี หันหน้าเข้าหาก้อนหินทั่วโลกมีไหมไม่มีเพราะนั้นมีที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าในตำนานของทางฮินดูคราวนี้ เดิมทีเดียวนะครับ หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะพระแก้วมรกตเป็นของใครกันแน่เอาอันนี้เอาเรื่องตำนานก่อนเนาะตำนานเนี่ยก็จะเล่าเรื่องว่า จะมีพระเถระองค์หนึ่งเก่งกาจสามารถมากเลยนะครับ ก็คิดว่าจะทำไงดีจะสร้าง สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเกี่ยวกับทางศาสนาพุทธ ก็คิดว่ามันมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง ที่สำคัญก็คือหินมณีโชตินี่แหละนะครับ ก็ไปเอามาหินมณีโชติปรากฏว่าก็เลยคิดว่าจะจำลองรูปพระพุทธเจ้าขึ้นมาปรากฏว่าในเมื่อหินมันมีความสำคัญสำหรับจักรวาลมากเลยมียักษ์มานั่งเฝ้าก็ไปขอยักษ์มาเอานำมาแกะสลักปรากฏว่า ไม่มีช่างผู้ไหนนะครับที่สามารถแกะสลักหินประเภทนี้ได้นะครับจนร้อนถึงใครนะตัวสีเขียวละ นะเทพมีร่างกายสีต่างๆกันก็เหมือนมนุษย์เนาะมีอมเหลืองอมดำน้ำตาลอะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่า เทวดานั้นชื่อพระอินทร์ครับ ในศาสนาพุทธเราเรียกชื่อว่าสักกะเทวราชแต่ในฮินดูเขายังชื่อพระอินทร์อยู่เนาะ ก็เลยไปตามในช่างใหญ่ในจักรวาลเลยมีองค์เดียว ชื่อว่า พระวิษณุกรรมหรือวิสุกรรมนะครับแล้วแต่คนเรียกนะครับอย่างทางภาคเหนือถ้าเรียกพระวิสุกรรมจะหมายถึง กายมนุษย์ที่มีหัวเป็นช้างเหมือน พระพิฆเนศคล้ายกันนะครับแต่มีชื่อต่างกันนะคราวนี้ปรากฏว่า หินก้อนนี้ครับ ลุงอยากเชิญชวนให้ต่างชาติครับมาชมความงามเมืองไทย มาชมความงามเรื่องพระแก้วมรกต เมืองแห่งทองคำแห่งเพชรพลอยเพราะนั้นแสงต่างๆที่มันเปล่งรัศมีในวัดพระแก้วเดี๋ยวลุงจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะครับ ทำจากหินอันนี้นะครับทำจาก มณีแก้วจำนวนประมาณ1,000 ดวงนะครับเอามารวมกันทำเป็นหินวิเศษนะครับ คราวนี้เดิมทีเดียวเนี่ย หินก้อนนี้ อันนี้เรื่องจริงแล้วนะไม่เกี่ยวกับตำนานไม่เกี่ยวกับเทพแล้วนะไม่เกี่ยวกับยักษ์แล้ว เดิมทีเดียวนั้นคนลาวคิดว่าเราได้ไปยึด องค์พระแก้วมรกตมาจากประเทศลาวจริงๆแล้วเดิมทีเดียวนั้น หลังจากพระพุทธเจ้าได้เสด็จนิพพานก็คือ ล้มดับดับสูญไปแล้วนะหายไปนอกจักรวาลแล้วนะครับประมาณเนาะประมาณ500ปีนะครับ หินก้อนนี้อยู่ที่ ประเทศลังกาปัจจุบันเนาะเดิมทีเดียวลุงไม่แน่ใจว่าเขามีชื่อเมืองว่าอะไรนะครับ อยู่ลังกาประมาณ200ปีนะครับตอนนั้นก็มีการแกะสลักแล้วโดย ประมาณพ.ศ. 1000 เดี๋ยวก่อน ประมาณ 1,000 เนาะมันห่างมาจากลังกาที่เขาได้ดูแลพระแก้วมรกตองค์นี้นะครับเพราะนั้นศิลปะเนี่ยจึงเป็นสกุลศิลปะคล้ายๆกับองค์อะไรเอ่ยทางภาคเหนือ พระพุทธสิหิงค์เห็นไหมจะมีหน้าตากลม เนื้อตึงมากเลยเป็นเหมือนขนมต้มเลยนะครับ
เสียงดังนิดนึงเสียงดัง
โทษทีวันนี้เสียงแหบกินปูไป6ตัว น้ำจิ้มมันแซ่บมาก ปรากฏว่า หน้าตาเหมือนกันนะครับซึ่งสกุลช่างเนี่ยต่างจากสกุลช่างทางลาวและทางลาวเวียงมากเลยเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าทางลาวเนี่ยพระพุทธรูปจะองค์ผอมๆแขนขาเล็กๆนะครับโดยเฉพาะสันของจมูกจะเป็นเด๋อๆเป็นทรงสามเหลี่ยมชัดเจนเลยเพราะนั้น ก้อนหินที่เป็น องค์พระแก้วมรกตองค์นี้เป็นสกุลช่างจากลังกาเพราะนั้นจะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆกับในอินโดนีเซียเห็นไหมสกุลช่างเขาใกล้เคียงกันชัดเจนเลยนะ เพราะนั้น ความที่เจ้าหยกอ่อนเนี่ยมันมีสีเขียวสวยนะครับเลยเรียกเปรียบเทียบว่าเป็นมรกตไปเลยเพราะนั้นเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยหมายถึงดวงแก้วอะเนาะหมายถึงความวิเศษความมหัศจรรย์ เขาเรียกอะไรอะวิธีการคิดของคนโบราณก็จะเทิดทูนสิ่งที่มันมีค่านะครับได้เคยมีการจำลององค์พระแก้วมรกตนี่หลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในช่วงรัชกาลที่5ท่านก็ทรงเคยจำลองมาให้บริษัทฟาบาเช่ตอนนั้นก็ไปหาก้อนหินมาหาได้ไม่เท่าปรากฏอีกที่ประเทศหนึ่งก็สร้างองค์พระแก้วมรกต เดี๋ยวลุงจะมาเล่าว่าสร้างแล้วทำไมต้อง มีขนาดไม่เท่ากันนะครับคราวนี้ต่อมาประมาณ หลังจากที่อยู่ที่ลังกานะครับ200ปี ประมาณ1,000 ปีมีกษัตริย์องค์หนึ่งทางเมือง เราเรียกว่าอะไรดีตอนนั้นยังไม่เป็นพม่าเนาะ เป็นเมืองอะไรดีเนาะเอาเป็นพม่านี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรชื่อว่า พระเจ้าอนุรุต มหาราชนะครับอยู่เมืองศรีเกษตรนุกรมประเทศนะครับ ได้ทำการไปขอพระไตรปิฎกก็คือขอหนังสือบันทึกเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎกเนี่ยที่เมืองลังกาปรากฏว่าไปเจออะไร องค์พระแก้วมรกตโหงามมากเป็นของมีค่ามากนะครับก็เลย ขอดื้อๆเลยอะว่าง่ายเนาะ ก็ขอดื้อๆเลยก็ขอพระไตรปิฎกพร้อมกับองค์พระแก้วมรกตเนี่ยกลับมาที่เมืองพม่าปรากฏว่าระหว่างที่บรรทุกองค์พระแก้วมรกตมาครับขึ้นเรือสมัยก่อนยังไม่มีรถไฟฟ้าเครื่องบินก็ยังไม่เกิดเนาะก็นั่งเรือแบบเรือสำเภาเนี่ยคราวนี้ด้วยคลื่นลมนะครับด้วยวิธีการสร้างวัสดุต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรง แล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรคนเดินเรือเนาะใต้กงเรือเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งทำให้เรือนั้นล่ม ปรากฏว่า พระแก้วมรกตองค์นี้นะครับก็พัดอีท่าไหนไม่รู้ลอยไปติดที่ปัจจุบันชื่อเมืองก็คือกัมพูชานะครับคือเขมรนี่แหละ เขมรก็เลยเอาไปเก็บเลยของมีค่าแล้วก็เริ่มนับถือศาสนาพุทธจริงจังนะครับจนไปสร้างวัด ให้ชื่อว่าวัดพระแก้วเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่า พระเจ้าอนุรุทธมหาราชก็ไปขอคืน ปรากฏว่าทางเขมรไม่ให้เนื่องจากเป็นของมีค่าเนาะแล้วก็เริ่มนับถือศาสนาพุทธปรากฏว่าดวงไม่ดีครับเกิดอุทกภัยมหา วิบัติเลยอุทกภัยนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องทางธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นลมเป็นแดดเป็นฝนเนี่ยทำให้ พระเจ้าอาทิตย์ แห่งเมืองอโยธยา เสด็จ ไปขอเหมือนกัน เอาอัญเชิญมาไว้ที่เมืองนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้เข้าเอาเมืองเอาไว้ที่อยุธยานะครับเอาไปแต่ไว้ที่เมืองกำแพงแสนแต่ก่อนเนี่ยเมืองเนี่ยมันจะเป็นหัวเมืองต่างๆเนาะปกครองกันเองบ้างขึ้นอยู่กับอีกเมืองหนึ่งบ้างส่งสวยบ้างบางที่ก็จะปลูกข้าวเพื่อส่งให้กับเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งบางที่ก็อาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แล้วก็ส่งบรรณาการเลี้ยงน้ำปลูกไม่ใช่ปลูกน้ำปลูกไม่ได้เนาะ อาจจะมีการลำเลียงน้ำนะครับลำเลียงไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารพร้อมกับ ทรัพย์สินเงินทองให้เป็นบรรณาการในเมืองต่างๆนะครับปรากฏว่าพระแก้วมรกตเนี่ยก็ไปตกอยู่กับเมืองกำแพงเพชร กำแพงเพชรก็เลย สร้างวัดมาเหมือนกัน ชื่อว่าวัดพระแก้วเพราะนั้นจะมีวัดพระแก้วในประเทศต่างๆหลายประเทศนะเริ่มแล้วเนาะปรากฏว่าปัจจุบัน วัดพระแก้วที่เมืองกำแพงเพชรนะครับ